ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ พ่อโทรหาครูลูกคิดเลขหนึ่งบวกห้า บวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดทำไมตรวจว่าผิดรู้เฉลยพูดไม่ออกเพราะผิดจริงๆ ถกสนั่นการบ้านประถมเด็กคิดเลข หนึ่งบวกห้าบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดครูตรวจ ว่าผิด พ่อโทรไปถามเฉลยมีอึ้ง คนโตยังคิดไม่ถึงจริงๆในจินตนาการของผู้ใหญ่หลายคน มักมองว่าคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษานั้น ง่ายมากไม่จำเป็นต้องใช้ความคิด มากมายเพื่อหาคำตอบ แต่ในความเป็นจริงแล้วแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษานี้เอง มีไม่น้อยเลยที่แม้แม้แต่พ่อแม่ก็ยัง หาคำตอบไม่ได้ และต้องยอมจำนนร้องขอเฉลยในที่สุด ตัวอย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นในประเทศจีนผู้ปกครองคนหนึ่ง โพสต์เปิดประเด็นในโซเชียล เกี่ยวกับโจทย์คณิตศาสตร์ที่ดูเหมือนง่ายแต่ยาว แต่ยากสุดๆสำหรับวัยประถมเช่นลูกของเขา โดยโจทย์คณิตศาสตร์เจ้าปัญหาระบุ มาว่า เด็กชาย เอเข้ามาร่วมการแข่งขัน วิ่ง ที่โรงเรียนเป็นการวิ่งในสนามแบบบางกลม ขออภัยครับแบบวงกลมข้างหน้าเขามีห้าคนและตามหลังห้าคน รวมแล้วมีผู้แข่งขันวิ่งทั้งหมดกี่คน เมื่อเผชิญกับคำถามข้างต้นลูกของผู้ปกครองคนนี้จึงคิด และ คำนวณได้ว่าหนึ่งบวก ห้าบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด ซึ่งเมื่อผู้เป็นพ่อเห็นคำตอบ นี้ก็แน่ใจว่าลูก ทำถูกต้องแล้วอย่างไรก็ดีวันนี้ ขออภัยกับวันรุ่งขึ้นครูกลับ พบว่า คุณครูตรวจแล้ว กากบาทในคำตอบข้อดังกล่าวทำให้ลูกของ เขาไม่ได้คะแนนในส่วนนี้ เขารู้สึกว่าการตรวจสอบของคุณครูนั้นไม่ต้อง ไม่ถูกต้องเพราะเขาเช็คคำตอบของลูกอย่างละเอียดแล้ว และไม่เห็นว่าการคำนวณจะมีความผิดพลาดที่ตรงไหน สุดท้ายจึงตัดสินใจในใจโทรหาครูเพื่อขอคำอธิบายในเรื่องนี้ โดยไม่คาดว่าจะอีกฝ่ายจะชี้แจงอย่างใจเย็นว่าเพราะทุกคนกำลังใจกำลังวิ่งบนเส้นทางวงกลม ดังนั้นค่าคำตอบที่ต้องต้องเป็นหกไม่ใช่สิบเอ็ดคน การเฉลยคำตอบที่ไม่คาดคิดทำให้ผู้เป็นพ่อนิ่งอึ้ง จะเห็นได้ว่าคำถามเมื่อมองแวบแรกนั้นง่าย แต่การแก้ปัญหานั้นไม่ง่ายเลย ไม่เพียงแต่ทดสอบความสามารถในการคำนวณของนักเรียนเท่านั้น แต่ยังต้องการให้นักเรียนมีความคิดเชิงตันตรรกะด้วย จากหลังจากแชร์ความคณิตศาสตร์ ข้อนี้ลงโลกออนไลน์ผู้ปกครองหลายคนก็แสดงความคิดเห็นอย่างร้อนแรงเช่นคณิตศาสตร์ประถมแบบไหนที่ยากขนาดนี้ ขนาดฉันที่เป็นผู้ใหญ่ยังคิดไม่ออก โจทย์คณิตศาสตร์ที่หลอกนักเรียนแบบนี้ต้องใช้การกะมากในการหาวิธีปัญหา คำตอบที่ถูกต้องคือหกโจทย์คณิตศาสตร์ข้อนี้ถือเป็นคำถามขั้นสูง ระบุชัดเจนว่าวิ่งเป็นวงกลมไม่ใช่เส้นตรงตามปกติ ดังนั้นจากการสังเกตจะเห็นว่าห้าคนที่วิ่งข้างหน้าก็เป็นห้าคนก็วิ่งอยู่ข้างหลังด้วย ฉันพูดอะไรไม่ออกเลย ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ